ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธลงสนามกันทั้งหมด ห้า คู่ครับ และ สอง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องวันนี้ครับ คู่แรกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เปิดบ้านเจอกับ Washington มิสติกครับ ตอน หกโมงเช้า และถัดมาเวลา หกโมงครึ่งครับ น่าดูอย่างมากครับอินเดียนาฟีเวอร์ เปิดสนามเจอกับ Minnesota ลินส์ทีมแมวป่าอันดับหนึ่งสายตะวันตก แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานเจี๊ยบเมื่อเช้านี้ครับ มี ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ลงสนามแค่คู่เดียวเท่านั้น โดยเป็นเกมที่ Atlanta Dream ครับ ทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกเจอกับ Connecticut Sun ครับ ทีมท้ายตารางครับ ซึ่งก่อนแข่ง Atlanta Dream เป็นต่อประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คะแนนครับ คู่นี้ทัศนะจารย์เจให้เลือกยืนฝั่งเจ้าบ้านน่าจะชนะขาดเกิน สิบสอง สิบสาม แต้ม แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ แม้ในครึ่งแรกค่อนข้างที่จะสูสีครับ แต่ออกสตาร์ทควอเตอร์สามมาครับ ก็ทิ้งขาด ยี่สิบสามต่อเก้า แล้วก็ในควอเตอร์ที่สี่ก็ยังรักษาระยะแต้มได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับเจ้าบ้านอย่าง Atlanta Dream ครับ สุดท้าย final score ชนะไปได้ แปดสิบเจ็ดต่อหกสิบสอง เอาชนะไปได้ถึง ยี่สิบห้า คะแนนครับ ข้ามฟากราคาเปิดมาประมาณ สิบสอง สิบสาม แต้ม โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้ยังคงเป็นแม่ทัพอย่างเรียนฮาวเวิร์ด สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์ หก แอสซิสต์ ยังได้อลิชาเกรย์ช่วยเสริมอีก สิบห้า แต้ม หก รีบาวด์ หวานเจี๊ยบกันทั้งกลุ่มครับ ไปที่การวิเคราะห์เช้าวันพุธคู่แรกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับ เจอกับ Washington มิสติก โดยเจ้าบ้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับ นำโดยสาวสวยแชมป์สามคะแนนอย่างซาบิน่าโยเนสกูในตำแหน่งพอยต์การ์ดตัวถือบอล เสริมด้วยนาตาชาคราวเลียนี่ไฟบิส ตัวผู้เล่นชุดวงในเป็นเบนนาสจวตอดีต เอ็ม วี พี Final เล่นคู่กับจอห์นเคลโจนส์ครับ เซนเตอร์คอยรีบาวด์ ส่วนทีมเยือน Washington มิสติกนำโดยซักซัตตัน สาวสวยอย่างโซเนียซีตรอนครับ อลิชาคราร์ก คิคิเรเฟนครับ แล้วก็ชาคีราออสติน โดย Washington มิสติกครับ ในซีซั่นนี้อยู่ในอันดับ สี่ ของสายตะวันออกชนะ สิบหก แพ้ ยี่สิบเจ็ด ส่วนเจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้อันดับ สอง แน่นอนแล้วครับ ในสายตะวันออกชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบเจ็ด เกมครับ ในคู่นี้ก็ต้องบอกว่าถ้าว่ากันตามฟอร์มครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ก็เหนือกว่ามากจริงๆครับ ทุกสำนักเลยมองว่าเป็นต่อประมาณ สิบห้า แต้ม แต่วันนี้ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อครับ เป็นเกมที่ไม่ได้มีความสำคัญกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้สักเท่าไหร่ครับ อาจจะชนะได้แต่ไม่น่าจะข้ามฟากราคา กัดฟันเลือกมิสติก ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับอินเดียนาฟีเวอร์เจอกับทางด้านมินเนโซตาลินส์เจ้าบ้านอินเดียนาฟีเวอร์นำโดยเคลซี่มิเชลครับโอดิซี่ซิม เล็กซี่ฮอลครับนาตาชาฮาวเวิร์ด และอาริยาบอสตัน ส่วนมินเนโซตาลินส์ครับนำโดยสาวสวยคู่หูอย่างอาเลนาสมิธกับบริเจตคาร์เลนตัน เซนเตอร์วันนี้ใช้เป็นเจสสิก้าเชฟเพิร์ดครับคอยรีบาวใต้แป้น ผู้เล่น backcourt คอยถือบอลคิล่าแม็กไบรท์ครับ ส่วน shooting guard มือยิง สาม คะแนนยังคงใช้คอตนี่วิลเลียมส์ ซีซั่นนี้อินเดียนาฟีเวอร์ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบ ครับ ส่วนทางด้านมินเนโซตาลินส์อันดับหนึ่งสายตะวันตกครับสถิติดีที่สุดใน เอ็น บี เอ ซีซั่นนี้ชนะ สามสิบสาม แพ้ เก้า เกมครับ แต่ในเกมที่ไม่มีความสำคัญกับทีมเยือนอย่างมินเนโซตาลินส์ครับ วันนี้มองว่าอินเดียนาฟีเวอร์เล่นในบ้านคงต้องสู้แบบสุดชีวิตครับ วันนี้เป็นรองอยู่ประมาณ สาม แต้มในสายตาของนักวิเคราะห์บาสต่างประเทศครับ แต่เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อวันนี้กัดฟันเลือกบาสรองอีกหนึ่งคู่ ทัศนะจารย์เจครับ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ให้ไว้ สอง คู่ โดยคู่แรกครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เจอกับ Washington มิสติก ทุกสำนักมองว่าลิเบอร์ตี้เป็นต่อ สิบห้า แต้มครับ แต่คู่นี้ผมมองว่าลิเบอร์ตี้ไม่น่าจะข้ามฟากราคาครับ อาจจะชนะไม่เกิน สิบห้า กัดฟันเลือกบาสรองอย่าง Washington มิสติกครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับอินเดียนาฟีเวอร์เจอกับมินเนโซตาลินส์ในเกมที่ไม่มีผลกับมินเนโซตาลินส์แล้วครับ ก็มองว่าการเลือกอินเดียนาฟีเวอร์ในบ้านก็น่าจะพอมีลุ้นมากกว่า
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ